สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำซีรีส์นะคะ มีซีรีส์จีนแนวครอบครัวพ่อแม่ลูกมาชวนทุกคนดูค่ะ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า ฟ้าส่งเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันหรือ Please Be My Family ค่ะ ที่เรียกได้ว่ามีครบทั้งความโรแมนติก ความ comedy และก็ความ drama ซึ่งนำแสดงโดยคู่พระนางเซี่ยปินปินและเจิ้งชิวหงค่ะ เล่าเรื่องราวของแม่เลี้ยงเดี่ยวชื่อว่าฉีซือเลอร์ เธอมีลูกสาวหนึ่งคนค่ะ เด็กคนนี้เป็นลูกของพี่สาวของเธอ และก็พ่อเลี้ยงเดี่ยวค่ะ ชื่อว่าซ่งฮ่าวอีเขามีลูกชายหนึ่งคนค่ะ เด็กคนนี้คือลูกของพี่ชายของเขา วันหนึ่งฉีซือเลอร์และซ่งฮ่าวอีได้บังเอิญเจอกัน และก็มีเหตุให้เข้าใจผิดกันค่ะ เหตุการณ์ผ่านไปประดุจดังว่าทั้งสองคนเนี่ยจะไม่ได้พบเจอกันอีก แต่แล้วความบังเอิญเนี่ยก็ไม่ยอมหยุดทำงานค่ะ เมื่อลูกทั้งสองคนของเขาเนี่ยเรียนโรงเรียนเดียวกันทำให้เขาเนี่ยต้องเจอกันอีกในวันที่ลูกเนี่ยไปโรงเรียนวันแรกค่ะ แถมฉีซือเลอร์เนี่ยยังมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับงานที่บริษัทของซ่งเฮาอีกด้วย บังเอิญไม่รู้จบจริงๆเลยค่ะ และด้วยความที่ทั้งสองคนได้เจอกันบ่อยครั้งค่ะ และก็มีบางอย่างเกิดความสงสัยทำให้ซ่งเฮาอีเนี่ยส่งคนไปสืบประวัติของฉีซือเลอร์จนทำให้ได้รู้ว่าลูกสาวของฉีซือเลอร์คือฝาแฝดของลูกชายเขาที่พลัดพรากจากกันตั้งแต่เกิดค่ะซ่งเฮาอีเนี่ยต้องการได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูกของฉีซือเลอร์ค่ะ จึงตามจีบเธอตามขอเธอแต่งงาน ซึ่งแน่นอนว่าฉีซือเลอร์เนี่ยไม่ยอมง่ายๆเพราะเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน ไม่ได้มีความรักต่อการจะแต่งงานกันได้อย่างไร แต่ซ่งเฮาอีค่ะ เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาคอยดูแลฉีซือเลอร์และลูกทุกอย่าง ตอนแรกเนี่ยก็เพื่อหวังผลค่ะ แต่ตอนหลังกลายเป็นความเห็นใจแล้วก็ความรักขึ้นมาจริงๆ เขาเนี่ยพยายามจนฉีซือเลอร์เนี่ยเห็นความพยายามนั้นและก็ตกหลุมรักซ่งเฮาอีเช่นกันค่ะ ทั้งสองคนค่ะตกลงแต่งงานกันโดยมีสัญญาเป็นคู่แต่งงานในนาม พอซ่งเฮาอีเนี่ยอ้างว่าแต่งงานเพื่อคุณปู่ของเขา เพราะคุณปู่ของเขาว่าป่วย ฉีซือเลอร์เนี่ยก็คิดมาเสมอค่ะว่าซ่งเฮาอีเนี่ยไม่เคยรักเธอเลย แต่เธอยอมแต่งงานกับเขาก็เพราะว่าช่วยเหลือและก็เพราะว่าลูกสาวของเธอมีความสุขเมื่อได้อยู่กับเขาด้วยค่ะ หลังจากแต่งงานค่ะก็เกิดเรื่องราวขึ้นมากมาย เนื่องจากมีผู้ไม่หวังดีพยายามเข้าหาฉีซือเลอร์และต้องการยึดอำนาจในบริษัทของซ่งเฮาอีค่ะ แถมพยายามจะเปิดโปงเรื่องความจริงบางอย่างเกี่ยวกับลูกของเขาทั้งสองคนอีกด้วย อุปสรรคที่ต้องฟันฝ่าทำให้ฉีซือเลอร์และซ่งเฮาอีเนี่ยยอมเปิดใจให้กันและกันค่ะ และก็สารภาพรักกันในที่สุด ซ่งเฮาอีเนี่ยยุติเรื่องที่ต้องการแย่งสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกของฉีซือเลอร์ทันที และก็ใช้ชีวิตปกติเป็นครอบครัวที่มีความสุขค่ะ แต่ผู้ไม่หวังดีค่ะกลับเปิดโปงเรื่องทุกอย่าง ว่าเด็กที่เป็นลูกของฉีซือเลอร์กับซ่งเฮาอีทั้งสองคนเนี่ยเป็นฝาแฝดกัน และพี่ชายซ่งเฮาอีเนี่ยเป็นเหตุให้พี่สาวของฉีซือเลอร์ต้องเสียชีวิตค่ะ รวมถึงเรื่องที่ซ่งเฮาอีแต่งงานเพราะจะแย่งสิทธิ์การเลี้ยงดูเด็กด้วย ฉีซือเลอร์รู้เรื่องนี้ค่ะ ตกใจแล้วก็เสียใจมากถึงขนาดขอหย่า และพาลูกสาวหนีออกจากบ้าน แต่ว่าเรื่องที่ผู้ไม่หวังดีเปิดโปงมาทั้งหมดเนี่ยมันมีบางอย่างที่น่าสงสัยค่ะ ฉีซือเลอร์เนี่ยจึงฉุกคิดได้ว่าน่าจะโดนหลอกแล้ว จึงปรึกษาเรื่องนี้กับซ่งฮาหวี่และก็ช่วยกันตามหาความจริงค่ะ เรื่องราวในอดีตที่ซ่อนเร้นอยู่จะเป็นอย่างไร และความรักของพวกเขาจะสมหวังเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบหรือไม่ ต้องไปติดตามต่อกันในซีรีส์นะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นค่ะว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่มีครบแล้วก็หลากหลายอารมณ์ ดำเนินเรื่องได้พอดิบพอดีไม่เร็วเกินไปเก็บรายละเอียดต่างๆค่อนข้างดีค่ะ ปมปัญหาในเรื่องนี้ก็เข้มข้นมาก ในช่วงแรกๆของเรื่องค่ะจะเป็นช่วงเวลาแห่งความน่ารักและก็ความสุข เด็กทั้งสองคนในเรื่องเนี่ยเหมือนเป็นกาวใจของพระนางค่ะ คนหนึ่งเติบโตมากับแม่อยากมีพ่อ อีกคนนึงเติบโตมากับพ่อและก็อยากมีแม่มากๆ พอพระนางได้มาเจอกันเนี่ยก็เหมือนได้เติมเต็มความต้องการของเด็กๆเลยค่ะ สามารถเรียกได้ว่ากลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้เลย ซงฮาหวี่ค่ะ พระเอกของเรื่องเนี่ย เขาเป็นคนที่มีปมเกี่ยวกับความรักค่ะ ในอดีตเขาตั้งใจจะสร้างครอบครัวแล้วก็แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง คือกำลังจะแต่งงานกันแล้วค่ะ เรือนหอทุกอย่างถูกเตรียมไว้แล้ว งานแต่งถูกเตรียมไว้แล้ว แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นทิ้งเขาไปต่างประเทศ ทำให้เขาเสียใจมากและก็ไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครอีก จนวันหนึ่งมาเจอฉีซือเลอร์ค่ะ ผู้ที่มาทำลายกำแพงความกลัวของเขา ต่อมาเขาจึงรักฉีซือเลอร์มากๆ ไม่เคยลังเลและก็แน่วแน่กับฉีซือเลอร์ตลอดค่ะ แถมคลั่งรักมากด้วยค่ะทุกคน ตอนที่กำลังตามจีบนะคะ แล้วก็ตอนที่แต่งงานกันใหม่ๆที่พระนางยังไม่ได้บอกรักกันเนี่ย พระเอกเนี่ยคอยห่วงแล้วก็คอยปกป้องนางเอกตลอดค่ะ และพอทั้งสองคนเนี่ยได้สารภาพรักกันก็คือหวานมาก พอพระเอกเนี่ยคลั่งรักภรรยาตัวเองสุดๆ วันๆคิดแต่จะอุ่นเตียงจะกอดจะจูบค่ะ ในจุดนี้บอกเลยว่าใครนะคะที่ชอบดูอะไรแบบนี้รับรองว่าฟินแน่นอนค่ะ มาถึงจุดสำคัญของเรื่องค่ะ นั่นก็คือเรื่องของเด็กสองคนที่พระนางเนี่ยเลี้ยงไว้เป็นลูก จริงๆแล้วในอดีตพี่สาวของนางเอกและพี่ชายของพระเอกเคยคบหากันค่ะ แต่พี่สาวของนางเอกคบกับพี่ชายของพระเอกเพราะเงิน แต่ดันพลาดตั้งท้องค่ะ และต่อมาก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่ เด็กแฝดก็เลยพลัดพรากจากกัน โดยเรื่องนี้พระเอกและนางเอกไม่รู้เรื่องเลยนะคะ พระเอกรู้แค่ว่าพี่ชายเป็นต้นเหตุให้แฟนของเขาเสียชีวิต ส่วนนางเอกก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย คนที่รู้เรื่องจริงๆเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็คือคุณปู่ของพระเอกค่ะ ดังนั้นตอนที่ผู้ไม่หวังดีมาเปิดโปงความจริง ความจริงทุกอย่างก็ปรากฏออกมาเพราะว่าคุณปู่เล่าให้ฟังค่ะ ส่วนผู้ไม่หวังดีคนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคนรักจริงๆของพี่สาวของนางเอกค่ะ พูดง่ายๆก็คือหลอกคบคนรวยมาเลี้ยงคนที่ไม่รวยนั่นเอง แต่อีตาคนรักจริงๆของพี่สาวของนางเอกเนี่ยคือไม่ได้รู้เรื่องจริงทั้งหมดค่ะ ก็เลยมีความแค้นที่คิดไปเองเข้าใจผิดไปเองค่ะ บอกเลยว่าเรื่องราวตรงนี้เป็นเรื่องราวที่ชุลมุนวุ่นวายมากๆค่ะ ถ้าถามว่าดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วประทับใจอะไรนะคะ ขอบอกแบบจริงจังเลยค่ะว่าประทับใจความเป็นครอบครัวค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ถ่ายทอดความรักของคนในครอบครัวได้ดีมากๆ ความพ่อแม่ลูกที่รักกันมากๆ ความอบอุ่น ความ support กันและกัน และจะมีตอนนึงค่ะที่นางเอกเนี่ยพาลูกสาวหนีออกจากบ้าน ลูกชายกับลูกสาวเนี่ยแอบโทรติดต่อกัน แล้วก็แอบหนีมาหากันค่ะ เพราะว่าคิดถึงกันมากๆ ตอนนั้นเนี่ยทุกคนวุ่นวายกันหมดค่ะ เพราะเด็กสองคนหายไป พระเอกนางเอกเนี่ยก็ออกตามหาลูก หาจนเจอค่ะ เจอลูกทั้งสองคนเนี่ยกำลังนั่งกอดกันร้องไห้เพราะหลงทาง คือพ่อแม่เนี่ยแทบใจสลายแน่นอนค่ะ และเหตุการณ์นี้นะคะก็ทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งได้ค่ะ และก็มีอีกหลายตอนเลยค่ะที่น่าประทับใจ ล้วนแล้วแต่อบอุ่นใจฟู และตอนจบนะคะก็ดีมากๆค่ะ แฮปปี้มากๆ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่ไม่หวานเลี่ยนเกินไป แล้วก็ไม่ขม drama จนเกินไปค่ะ ดีงามมากๆ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ เรื่องนี้สามารถรับชมซับไทยและพากย์ไทยได้ที่ TrueID ค่ะ มีจำนวน สามสิบ ตอนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube จำซีรีส์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ไว้ด้วยค่ะ และเรามีเพจ Facebook กับ TWITTER ด้วย สามารถค้นหาคำว่าจำซีรีส์ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาแชร์ซีรีส์เรื่องอะไรกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ